ใจ อัน
อ่ะนับใหม่ค่ะหนึ
เอ้ยก็เหมือน่
ง
ไม่อยากเอานาฬิกามากกว่า
สอง
ไม่เป็นเปลี่ยนทำไมข้ามเป็นนาฬิกา
จ้า
นั่นคืออะไร
แปด
แปดนั่นคืออะไร
เก้า เก้า
หนึ่งแม่
เขียนเลขเก้าค่ะ จ้ะ เอาตัวไหนคะ
อะไรนั่นคืออะไร
เอ่ยคะ เออคุณครูให้ทำอะไรเอ่ย จงเติมเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้อง
ทุกคนให้ตัง
อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งค่ะ ข้างล่างก็เลขสองค่ะ นี่ก็เลขสามค่ะ
ไม่รู้เองรู้สึก
สี่ ห้า ต่อไปเป็นเลขอะไรคะ
ไม่ฉีกไป
เลขหก
แม่
อันนี้เป็นเลขหกค่ะ นี่เลขห้านี่ต้องเลขหก
แม่ อันนี้เลขอะไร
นับสิคะ มีกี่ตัวหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง ค่ะ เติมเลขสามค่ะ
หมด หนึ่งสองสามสี่เห็นเลขสี่นั่นใช่ไหมวันนี้ใช่ไหม
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูก
แม่ดูเอ๋
มันต้องนับทุกตัว
แม่
นับทุกตัว
แม่แม่แม่
โอ้
ไม
หนวกหูเธอ่เนาะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนับทุกตัวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สอนน้องก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
นับทุกตัวรวมกัน หนึ่ง สอง สาม
แม่แม่
สี่ โอ้ย ลูกไร
แม่ค่ะ
สี่
แม่
ห้า เขียนเลขห้าลงไปค่ะ อันนี้ก็ห้าหกแล้วใช่ไหม เลขต่อไปเลขอะไรคะ
แปด
เจ็ดแปดอ่ะเขียนเลขแปด
สี่ห้าหก เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดศูนย์คือแปด
เลขอะไรคะ
เก้า
ต่อไปค่ะ เลขอะไรคะ
สิบ
สิบ เขียนเลขสิบลงไปค่ะ สิบเอ็ด อันนี้เลขอะไรคะ
สอง
สิบสองค่ะ
เจ็ดเลือดทอดไอ้เจ็ดยอดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูข้ามไปหน้าหนึ่งค่ะ อ่า หน้านี้ก่อนค่ะ
โอ้ยเดือดอ่ะ
อ่า เขียนหน้านี้ เอ้ย ไหนนะ อ่า หน้าสุดท้ายอ่า
หนึ่งสอง
หน้านี้หน้าสุดท้าย นับสับปะรดก่อนค่ะ นับผลไม้กันค่ะ
ห้า หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรือตัน
เขียนเลขสิบลงไปค่ะ
สามเขียนสามแม่
ว่าติดนี้
เขียนเลข เลขหนึ่งก่อน ค่อยเลขศูนย์ ชิลูเขียนเลขหนึ่งก่อน ค่อยเลขศูนย์ หนึ
หน่ึ่ง
ง ศูนย์อันนี้
ศูนย์
อันนี้นับใหม่นะ อันนี้นับผิดหนึ่ง
หนึ่งไม่บอกสอง
สอง
สามสี่
ก็ไม่รู้
ห้า
หก
หก
ไม่
เจ็ด
บอกดิไม่รู้
แปด เก้า หนึ่ง
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เขียนเลขสิบเอ็ดลงไปค่ะ เลขสิบเอ็ดเขียนแบบนี้ค่ะ โอ้ย
เลขสิบเอ็ดเขียนแบบไหน
แบบนี้ค่ะ เลขหนึ่งสองตัวค่ะ
หนึ่
อันนี้นับก่อนหนึ่ง
งสองสามสี่
เติมเลขห้าลงไปค่ะ
หนึ่งสองห้า
สาม
หน้าต่อไป
หนึ่งสอง
สาม
สี่ ห้า เติมเลขห้าค่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่ สอง
สองสามสี
หนึ่งสองสี่
่ ห้าหกเจ็ด
ห้าหก เจ็ด
แปดเก้าเติมเลขเก้าค่ะ
แปดเก้ายี่เลขห้า
เก่งค่ะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แม่นี่คืออะไร
หนึ่ง
อ่าเติมเลขเก้าค่ะ
อันนี้นะ แม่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 หนึ่ง
เลขเก้าเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เขียนแบบนี้
สอง หนึ
หนึ่
่
งสองสามสี่ห้า
ง อ่า เติมเลขอะไรคะ
ถูกไหมแม่เมื่อดูไม่นับใหม่ไม่นับใหม่
ถูกค่ะ หนึ่งสอง
หนึ่งสอง สามหนึ่งสี่
สาม สี่ห้า
ห้า
เติมเลขห้าค่ะ
หนึ่งสองสาม
เหมือนกันเหรอ
แม่เหมือนกันนะแม่ครับสาม
สี่ ครับ ถูก ถูกครับ
สี่
แม่นับให้หน่อยหนึ่ง
ห้า ก็เขียนเลขห้าสอง
ปะ
เลขห้าค่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นับไปหนึ่งสอง
เลขเก้าค่ะ
สามสี่ กับ แม่
เอ้ย เขียนไหม
แม่คะคุณตัวนี้คือเลขห้าไม่
เขียนสวยๆแบบนี
แม่คะคุณคือเลขห้าไม่ใช่หรอแม่นี่คือเลข
้
แม่เห็น
ห้าเดือนแม่แม่อยู่บี
เลขเลขห้าค่ะ
นี่
แม่แม่นี่คือเลขอะไร
อ่ะ เลขห้าค่ะ
แม่เสร็จยันเลขห้า
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ ดูตูนได้ค่ะ
แม่เลขห้าตันเหรอ
เลขห้าค่ะ โอ้ ล่าตาย อ่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่
สี่
ห้า
เลขห้าตัน
ค่ะ เลขห้าค่ะ เออ เยี่ยมค่ะ
นับนี้
หนึ่ง
หนึ่งสอง แม่เหรอ ห้าหก
แม่สอนการบ้านอยู่
เจ็ด เก้าสิบ
แปด
แปด
เก้า
เก้า
นับใหม่อีกครั้งค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
เขียนเลขเก้าก่อนค่ะ
ชุดหนึ่งต่อ
นี่เลขเก้าเขียนแบบนี้ เขียนได้สวยแบบนี้
หนึ่งตอน
อ่า ไอ้น้องบาสทำยังไม่หมดเลย แล้วข้อไหนน้องบาสยังไม่ทำ อ่ะ เขียนนาฬิกา เติมตัวเลขลงไปในช่องว่างค่ะ
ทำเล่นทำหน้านี่ก่อน
หัวหน้านี้ก่อนเนาะ
นี่
เออ เขียน อ่า สอง อันนี้มีเขียนสองอันนะ เขียนเลขสองลงไปค่ะ
จ้า
นับได้ไหมเบสทำหน้านี้ได้ยัง
เนี่ยเนี่ย
เออเออ ไม่อยากก็ไปไกลๆ สองบวกสามเป็นเท่าไหร่คะ นับรวมกัน ว่าตอนนี้ไม่ใช่เลขสองค่ะ เขียนใหม่นะคะ โอ้ ลาตาย นี่เลขสองเขียนแบบนี้ค่ะ บวกสาม
หมดสาม
นับรวมกันสิคะเป็นเท่าไหร่ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม
สี่
สี่ ห้า
ห้าเอาเขียนเลย
เลขห้าลงตรงนี้ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวต้องเขียนลงไปทีละตัวลูก ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามสี่อ่ะเขียนเลขสี่ลงไปค่ะ อ่า อ่าอันนี้ค่ะมีกี่ชิ้นคะขนม
สอง
อ่าสองค่ะนับรวมกันค่ะหนึ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ง เท่ากับหกค่ะ อ่าแล้วข้อต่อไปค่ะมีขนมกี่ชิ้นคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
หกอ่าเลขหกค่ะ เอ่อหกให้คุณครูดูออกนะว่ามันเป็นเลขหกนะเอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะเอาเลขหกเอาเลขหกดู
กดถูกไหม
อืมเลขหกเอาเลขหก
ก็จริง
อืม หกบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่นับรวมกันทั้งหมดเลยค่ะหนึ่ง สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้าสิบ
สิบ
เขียนเลขอะไรคะ สิบ
สิบ
เขียนยังไงคะเอาเลขอะไรขึ้นก่อน
ลบใหม่
เอาเลขหนึ่งเอาเลขเอาเขียนเลขหนึ่งไว้ข้างหน้าเลยไม่ต้องลบเป็นเลขสิบแล้วนี่
ถูกไหม
ถูกต้องค่ะอ่าข้อสุดท้าย
หนึ่งสองสามได้เลข
สาม
หนึ่งสาม
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่าเขียนเลขแปดตรงนี้ค่ะ
เขียนไว้ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวนับอันนี้เราลืมนับโดนัทนับโดนัทก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เขียนเลขห้าค่ะเอานับไม้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเติมเลขสามใช่ไหมอ่ะนับเฉพาะนี้หนึ่ง
หนึ่งสอง
สาม
สี่ห้า
เขียนเลขอะไรคะ
ห้า
อ่าเขียนเลขห้าลงไปค่ะ นับรวมกันทั้งหมดเลยค่ะ
จะ
นับรวมกันก่อนนับรวมกันแล้วก็มาเติมตรงนี้ นับรวมกันสิคะทุกอัน
หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าใส่เลขแปดลงไปค่ะ ใส่ตรงนี้
แบบไปแบบ
แปดคือเลขนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถูกต้องค่ะเย้ชายโยยกมือขึ้น
ไม่อยากบอกบ้านนะบ้านรู้เอง
อ่าบ้านรู้เองโอเคบ้านรู้เองก็ได้
เลขอะไร นี่เลขเจ็ด
อ่าอ้าวไม่ใช่ มันเรียงลำดับสิลูกเรียงลำดับตั้งแต่เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอันนี้คือเลขหนึ่งค่ะเรียงเขียนมาเรื่อยๆสิคะ
ตรงนี้ ได้ หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ใช่
หนึ่งหนึ่งโอ้ยเนาะ หนึ
ห่นึ่ง
ง สอง
สอง
สาม
สา ม
มีเลขสี่ได้ยัง เลขห้ามีได้ยัง ต่อไปเลขอะไรคะ
สี่ห้า
มีเลขห้าแล้วเลขหกค่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เลขห้าอยู่นี่ให้เติมเลขหกลงไป เลขห้ามีแล้วให้เติมเลขหก เลขหกแบบนี้ค่ะเลขหกเป็นแบบนี้